ไปเลย โอ้ นอนเอเลดอาลาดนำถนน เจ้าถิ่น สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ มื้อนี้สิไปยายจอกยางครับ ไปมัดลวด ยายจอก แปลงเบิกใหม่นะครับ เพราะว่าฝนก็ผ่านไปแล้ว บัดนี้ทำการเบิกแล้วครับ มื้อนี้ก็สิเริ่มจากการยายลวดยายจอก เอาใส่เต็มรถแล้วครับมื้อนี้ ไปกันสามสี่คนคือเก่าครับพี่น้อง นำไปเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ นี่ครับ ไปแปลง 300 กว่าต้นก่อนครับ จั่งสิกลับมาแปลงบ้านนะ เดี๋ยวสิให้แม่น้องเมย์เพิ่นขับเอารถ <laughs> นี่ ไปขับเอา <laughs> เดี๋ยวสิรีวิวให้ กลับรถ กลับรถ ให้เพิ่นขับรถ ไปครับพี่น้อง เดินทางมาที่นี่ ลูกสมุนแล่นก่อนแล้วพี่น้อง สอง <laughs> เดี๋ยวไปยายแปลงน้อยแล้วจะกลับมายายแปลงนี้นะครับ แปลงนี้บ่ทันได้ยายอยู่ เปลี่ยนเส้นทางตอนออกจากบ้านครับ เปลี่ยนเส้นทางใหม่ บ่ได้พาไปถนนใหญ่ เดี๋ยวจั่งออกเลาะกำแพงนี่ก่อนครับ หลายซอยกันนะครับพี่น้อง บ้านดอนบากก็หลายซอย ฮอดถนนใหญ่แล้ว ถึงถนนใหญ่แล้ว ไปเลย โอ้ นอนเอเลดอาลาดนำถนน เจ้าถิ่น สุดเขตถนนดำ เข้าเขตรอยต่อ โอ้ แล้วพี่น้อง แปลงยาง แปลงที่เคยพามาแล้วครับ เห็นแต่ใบ ฮอดแล้วครับ ฮอดแล้ว มาถ่ายเถียงกันสองคน ถึงแล้ว มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว ไป ลุก
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ทำงาน หมดแล้ว หันหลังพี้แล้ว
หันหลัง
เออ ท่านี่เลย เออ ให้อยู่ท่านี่ไปเลย
เอาจอกมาอยู่ตรงไหน
เออ อยู่ จอกอยู่ข้างต้นนี่เลย
มันก็ผูกคักผูกแน่
ว่าเอามานำ
เออ เฮ็ดจั่งซั้นแหละ ไว้กลัว
แกะลวด ยายให้สุดต้น <laughs> แบ่งกันไป เอาผู้ละเส้นละเส้น <laughs> ต้นละเส้น
ผูกไว้ขนาดนี้จังจะได้หมด นี่เดี๋ยวอยากปั๊บเลยนะ
นี่แหละ บักอัน
งอๆ นี่เนาะ
เออ งอๆ นี่แหละ แล้วมัน
กันหมด แล้วเขาจะดึงเอา
เริ่มครับต้นแรก
นั่งอยู่บ่
ต่ำลงอีก เออ หั่นละ เออ
เพียงเอวว่าซั่นเนาะ
โอ้ เพียงเอวหน้ากับเพียงเอิกพอดี ไป ไว้หั่นแล้วจังแต่งเอา
ไป
ใหญ่แล้วพี่น้อง ใหญ่แล้ว บ่ต้องผูกแฮง ผูกส่ำหนึ่งนี่พี่น้องเอ้ย เกาะปั๊บเกี่ยว เกาะปั๊บเกี่ยว
แถวหนึ่งกูได้จักมัด สามมัด
แต่ละแถวบ่ ต้องให้อยู่ในระดับเดียวกันครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ เห็นบ่พี่น้อง ประมาณได้ๆ กันเบิด อยู่ประมาณนี้ครับ พอหลังจากเฮาผูกลวดแล้ว ก็เอาโป๊ะนี่นะครับ โป๊ะนี่ ใส่ไว้บัดนี้ ก็โปะใส่ไว้ ที่ขาดอย่างหนึ่งก็คือรีมท่อน้ำยาง แต่ว่าตอนนั้นบ่ปานใดครับ เพราะว่าเราค่อยใส่กระเป๋ามาตอนที่เรามาเบิกก็ได้ เอานี่ไว้ก่อน แบบนี้ ก็สิใส่ไว้จั่งซี้ครับพี่น้อง ตะแคงไว้ ตะแคงไว้ ส่วนอันแม่น้องเมย์เพิ่นเป็นคนใส่ แบบนี้ เดี๋ยวสิเลื่อนรถเข้าไปข้างในอีก ครับ หลังจากที่ผูกลวดแล้วนะครับ แล้วเบิดแล้วพี่น้อง ผูกลวดแล้วเบิดแล้ว บาดนี้ก็สิเอาโป๊มาใส่นะครับ ใส่โป๊ เอาโป๊ขึ้นมาทีนี้ เดี๋ยวสิเริ่มลัดเอาอยู่ทางป่าเลยพี่น้อง ใส่ไว้ ทางนี้ก็ย้ายไว้หลายแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวทางพุ้น พุ้นครับ เริ่มย้ายแล้ว เพราะว่าย้ายพุ้นสามคน ย้ายจอก พุ้นครับ ผู้หนึ่งย่างไกลๆ พุ้น ย้ายจอก เดี๋ยวกระทั่งนี้ก็สิย้ายลัดคือกันครับ เอาครับ บาดทีนี้ก็แล้วแล้วครับ ย้ายจอกทั่วแปลงไปแล้ว ครบแล้ว ย้ายทั่วแปลงแล้วครับพี่น้อง ย้ายจอก บาดทีนี้ก็ทำการเบิกครับ หลังจากที่ว่าเราต้องแน่ใจซะก่อนว่าฝนสิบ่ตกมาอีกแบบนี้นะครับ พายุ ให้มันวิดจากพายุครับ เว้าแล้วก็ให้วิดจากพายุ เพราะว่าถ้าเกิดเบิกตอนนี้นะครับ หน้ายางสิดำ เปลือกมันสิขาด หน้ายางขาด หน้ายางเป็นเน่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรอให้หน้ายางแห้งให้ดีซะก่อนครับ ได้แล้วไปแล้วครับ แปลงนี้ 300 กว่าต้นครับ แปลงนี้ มีแม่ใหญ่เพิ่นหาฟืนนำ เดี๋ยวกลับออกไปเฮ็ดแปลงข้างนอกครับ บัดทีนี้ ไปเฮ็ดแปลงโน่นอีก แปลงนี้ย้ายแล้วแล้ว ยายเบิดเลยครับ ครับเมื่อกี้ยายแปลงนั้นแล้วก็มายายแปลงใหญ่ครับบัดที่นี้ มาต่อจากของเก่านะครับที่เราเบิก มือก่อนนั่น ที่เราเบิกไปเมื่อก่อนครับพี่น้อง เบิกมัน39ต้น มื้อนี้มาแขวนจอก ให้แล้วสู้ต้นเลยครับมื้อนี้ อะไร ลวด ครับแปลงนี่ก็ใหญ่แล้วพี่น้องแต่ว่า แต่จอกบ่ครบครับจอกบ่ครบลวดก็ยังขาดอีก ก็ถือว่ายังบ่ทันแล้วครับ เพราะว่า ลวดกับจอกเบิด จอกเบิดลวดยังอยู่40เซน แต่ว่าจอกเบิด ก่อน นี่ครับแล้ว ยาย รอท่าแต่มือเบิกครับบัดที่นี้ ยายแล้วเบิดแล้ว เดี๋ยวกลับมาเบิ่งจอกก่อนว่ามีจอกเหลือลงเหลือบ่ หรือว่านับผิด เอาครับเมื่อแล้วบัดที่นี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับบ่าวเขยลาวเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม สวัสดีครับ